ในการสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์อย่างชาญฉลาด นอกจากการที่เราจะต้องวิเคราะห์เนื้อหาแล้วก็แหล่งที่มาของสารแล้วนะคะ เราก็จะต้องพิจารณาในเรื่องของความน่าเชื่อถือแล้วก็ในด้านการประเมินคุณค่าสารด้วย ปัจจุบันนี้นะคะหลายๆ คนมักจะติดตามการนำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านทางโลกออนไลน์กันมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปิดรับข้อมูลข่าวสารผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ก็ควรจะต้องมีการพิจารณาความน่าเชื่อถือของข่าวสารแล้วก็ควรจะต้องมีการประเมินคุณค่าสารด้วย โดยจะต้อง ดูที่ความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวนะคะ เราจะต้องพิจารณาว่าข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับรู้มานั้นเนี่ยมาจากแหล่งข่าวไหนนะคะ จากบุคคลใดหรือว่าจากหน่วยงานใด น่าเชื่อถือหรือเปล่า แล้วก็แหล่งข่าวนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงไหมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราดูข่าวแล้วก็แหล่งข่าวนั้นเนี่ยเป็นแหล่งข่าวจากสำนักข่าว อย่างเช่นไทยรัฐเดลินิวหรือว่าข่าวสด หรือว่าอาจจะเป็นแหล่งข่าวที่เป็นสถานีโทรทัศน์ต่างๆนะคะ ก็สามารถเชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าแหล่งข่าวเหล่านี้เองนะคะ ก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข่าวที่เขาจะเอาไปนำเสนอนะคะ แต่ว่าถ้าหากเราได้รับข้อมูลนะคะ ข่าวสารจากช่องทางอื่นๆ ที่ไม่ใช่เป็นของสำนักข่าวเหล่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข่าวสารนะคะ ได้จาก การดูการอ้างอิงแหล่งที่มาของข่าวนั้นด้วยนะคะ ว่า แหล่งที่มาของข่าวนั้นเนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า และเราเองก็จะต้องพิจารณานะคะ จุดประสงค์ในการนำเสนอข่าวสารด้วยว่าข่าวที่เรากำลังอ่านอยู่นั้นเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้ข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่างๆ หรือว่า เพื่อให้ความบันเทิงนะคะ หรือว่าเป็นข่าวที่ต้องการที่จะขายสินค้านะคะ รวมถึงเราอาจจะต้องดูวิธีในการเขียนข่าวประกอบด้วยนะคะ หากเขียนออกมาในแนวที่มีลักษณะของ การโกรธแค้นหรือว่าตำหนินะคะเป็นการอาจจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะคะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าผู้เขียนเนี่ยกำลังโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่ได้ นำเสนอข่าวด้วยข้อเท็จจริง แล้วก็ไม่ได้ใช้เหตุผลที่เหมาะสมค่ะ นอกจากที่เราจะดูความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวแล้วนะคะ เราก็จะต้องตรวจสอบ ข่าวจากหลาย ๆ แหล่งด้วยนะคะ ในบางครั้งเมื่อเราได้ดูข่าวแล้วก็เรารู้สึกว่าข่าวที่เราอ่านเนี่ยไม่ค่อยที่จะน่าเชื่อถือหรือว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริงนะคะ เราก็สามารถตรวจสอบดูว่าข่าวที่นำเสนอจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อื่น ๆนะคะ ว่าแหล่งข่าวนั้นเนี่ยนำเสนอข้อมูลข่าวสารในเรื่องเดียวกับที่เราสงสัยหรือเปล่านะคะ หากแหล่งข่าวหลาย ๆ แหล่งเนี่ยมีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไปในทิศทางเดียวกันนะคะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าข่าวนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องจริง แล้วก็เราเองเนี่ยก็สามารถเชื่อถือได้นะคะ หรือว่าถ้าเราติดตามแหล่งข่าวนะคะ ติดตามอ่านข่าวจากหลาย ๆ แหล่งแล้วก็ยังรู้สึกว่าข่าวนั้นเนี่ยไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะคะ เราอาจที่จะ ต้องรอดูการอัปเดตของข่าวนะคะ สักชั่วระยะเวลาหนึ่งหลังจากนั้นหรือว่า ในช่วงวันหรือว่า 2 วันถัดไปนะคะ ว่าข่าวนั้นเนี่ยได้มีการอัปเดตข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดพบว่าข่าวนั้นเนี่ยเป็นข่าวปลอมนะคะ แหล่งข่าวก็อาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมให้เพื่อที่จะให้ผู้อ่านเนี่ยได้ทราบว่าข่าวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องโกหกนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็อาจจะต้องตรวจสอบนะคะว่าข่าวนั้นเชื่อถือได้หรือเปล่านะคะ โดยเราอาจจะทำการติดต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นโดยตรงเลยนะคะ หรือว่า อาจจะใช้วิธีการโทรศัพท์เข้าไปสอบถาม หรือว่าอีเมลเข้าไปสอบถามด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะ ใช้วิธีการ พิมพ์ข้อความไปใน inbox ในเพจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็จะ อาจจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ในหน่วยงานนั้นก็จะสามารถให้ข้อมูลแก่เราได้อะค่ะ ในปัจจุบันนะคะก็มักจะมีการแข่งขันกันในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารกันมากขึ้นนะคะ ข่าวสารก็จะต้องถูกนำเสนอด้วยความรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจสอบเนื้อหาแล้วก็การตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนการนำเสนอข่าวเนี่ยก็อาจจะมีน้อยลงนะคะ จนอาจเกิดการผิดพลาดหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดในการรายงานข่าวขึ้นได้นะคะ ดังนั้นเมื่อเราได้รับข่าวสารอะไรแล้วนะคะ เราก็ควรจะต้องพิจารณาความน่าเชื่อถือของข่าวก่อน ที่เราจะเชื่อข่าวนั้นค่ะ